สวัสดีครับ
From Russia,
ผมนาย Nutdanai Kumthong
ladies and gentlemen, please welcome to the ring,
และ ผมนายพัฒศักดิ์คุณชนะ
Jabbar
เราสองคนมารับหน้าที่ดำเนินรายการศึกชิงแชมป์มวย K1 รอบชิงชนะเลิศ
Genghis Khan Askerov.
เอาละครับ เรามาพบกับผู้แข่งขันคนแรก
Well, making his way to the ring, Jabbar Askerov, never in a dull fight,
อิ ฮาบา อากิลอฟ
comes for a scrap, in great shape, coming off a great performance at Rumble at the Kings in Sweden in November.
อากิลอฟนะครับ เกิดที่เมืองคูรัส
His opponent tonight
ประเทศรัสเซีย
needs no introduction the world over.
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
If you're not a fan of Muay Thai and you're watching for the first time,
น้ำหนักเจ็ดสิบ กิโลกรัม
these, these type of boxers are the
สถิติของอากิ ลอฟนะครับ
people that inspire and make you a fan.
ชกทั้งหมด
Buakaw
เก้าสิบห้า ไฟต์
Por Pramuk, an amazing fighter
ชนะหกสิบแปด ไฟ ต์
from the Surin province in Thailand.
เค โอ สามสิบสี่
Incredibly talented
ไฟต์
young man.
แพ้ยี่สิบหกไฟต์
Jabbar Askerov will come to fight.
และเสมอ หนึ่ง ไฟต์
Will come to try and take this off Buakaw Por Pramuk. Three,
เอาแล้วนะครับ อากิลอฟ
three minute rounds.
ได้เตรียม ตัวพร้อมจะขึ้น
fifteen thousand people sit in anticipation to watch the dog from Bangkok.
สังเวียน สีหน้าท่าทางของเขาดูมีความมั่นใจมาก
Buakaw Por Pramuk.
เขาต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีในการชิงแชมป์ครั้งนี้ อากิลอฟได้กำลังจะขึ้นสังเวียนครับ
From Thailand, ladies and gentlemen, please welcome to the ring,
สำหรับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
Buakaw
บัวขาวปอประมุข
Porpramuk.
บัวขาวปอประมุขเกิดที่จังหวัดสุรินทร์ในนามประเทศไทย บัวขาวมีส่วนสูงอยู่ที่
The crowd goes silent
หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสี่เซนติเมตร
in anticipation
น้ำหนัก เจ็ด สิบกิโลกรัม
for the famous, the superstar,
สถิติการชกทั้งหมดสอง
Buakaw Por Pramuk here in Milan.
ร้อยสามสิบห้า ไฟต์
I'm Vinny Showtime Shortman
ชนะ สองร้อยสอง ไฟต์
and my co-commentator,
เค โอ
Buakaw coming into his own, his own
ห้าสิบเอ็ด
Liam Harris.
custom-made music, his own custom theme tune.
ไฟต์ แพ้ ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ เสมอ สิบสอง ไฟต์ ตอนนี้บัวขาวได้เดินออกมาแล้วนะครับ พร้อมกับความมั่นใจที่เต็มเปี่ยม บัวขาวเดินมาพร้อมกับเทรนเนอร์ของเขานะครับ และพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนนี้บัวขาวกำลังจะเข้าสู่สังเวียนแล้วนะครับ
The silent prayer of Buakaw Por Pramuk enters the ring.
เอาละครับบัวขาวได้ขึ้นสู่สังเวียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
The incredibly talented
ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้น
Buakaw Porpramuk.
เรามาดูสถิติของทั้งคู่กัน ระหว่างบัวขาวปอประมุขกับ ดิ อาบาอากิล
Jabbar Askarov has got it all to do, but he is, does look mean.
อฟ
And our M C getting the crowd going.
ในยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มต้น
Douglas McAdam, the
ขึ้นแล้ว
golden voice of Glasgow. Three three-minute rounds.
การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้ว
Buakaw Porpramuk in the red and black shorts.
ครับ
In the black and gold, Jabbar Askarov.
ตอนนี้ยังเดินอยู่ที่กลางเวทีครับ ยังกำลังดูเชิงกันอยู่
บัวขาว ปอประมุข
Nice low kick there from Jabba to start things off.
Very nice.
เป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
Recently married, Jabbar Askarov. Nice teep there from Buakaw Porpramuk.
ส่วนสูงและน้ำหนัก ใกล้เคียงกับอาคิลอฟเลย
ครับกำลังดูเชิงครับบัวขาวเตะขวานะครับอาคิรอฟมีสวน หมัดชุดครับ
Nice left kick.
ดอกนี้เตะซ้าย
He's got respect for
ครับเข้าที่ลำ ตัว
Jabbar Askarov's power, hasn't he? Because his hands are really up high.
นะครับ บัวขาวยัง
You have to have respect for Jabba's power, because if you make a mistake, he'll turn your lights out, especially with that right hook.
ดูเชิงอยู่ครับ แหมมีสับหลอกเป็น หนึ่งที นะครับบัวขาวกำลังดูเชิงทีบกลางอกไปหนึ่งทีครับ
สถิติของทั้งคู่
Nice body shot there. Good low kick from Buakaw.
แตก ต่างกันมากครับ บัวขาวชกทั้งหมด สองร้อยสามสิบห้า ไฟท์ ส่วน อากิลอฟ
Left kick. Good body shot from
ชกทั้งหมดแค่
Nice body shot from Jabba.
really hard.
เก้าสิบห้า ไฟท์
Tit for tat at the minute.
เราดูเกมกันต่อนะครับ
Yep.
ตอนนี้บัวขาวเริ่มเป็นฝ่ายเดินเกมแล้วครับ ครับเตะ
Nice block from Jabbar. Good teep by
ซ้ายไปที่
Buakaw. Left knee as well.
ลำตัว
Sharp, isn't he?
Yeah, both these guys are very sharp.
ครับยังดูเชิงกันอยู่ครับ ยังไม่ค่อยออกอาวุธกันแน่ชัดครับ บัวขาวเตะซ้าย อือหือลูกนี้ครับลูกเผลอครับ
Nice head movement.
บัวขาว
Nice, nice,
ต่อยหมัดขวาออกไป
Clever.
nice.
ครับ
Beautiful to watch.
แต่ยังไม่เข้าเป้าเตะซ้ายอีกหนึ่งทียังติดอยู่ที่การครับ
Sharp leg kick there from Buakaw.
เตะขวาลูกนี้ครับเข้าพับนอก
Nice left kick. Good teep from him as well.
โคทีบลูกนี้ครับเต็ มเต็มครับถึงกับเซไปเลย
Very, very sharp.
เวลาเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้ว อากิรอฟยังตั้งการ์ดเดินเข้าหาบัวขาวไม่หยุด
Nice hook and a leg kick back from Jabba.
ดูเมื่อกี้ครับพลาด ไปครับบัวขาว
Fighting well, Jabba here.
He is fighting very well, and don't forget, this is K one rules, it's not
เอาครับ
Yep.
Muay Thai.
นี้เวลาต้องเร่งทำคะแนนกันนะ
So
ครับจะหมดยก
every technique scoring the same.
ที่หนึ่งแล้ว
Beautiful head kick there from Buakaw.
โหบัวขาวเตะลูกนี้เต็มก้านคอครับแต่ยังไม่สะทกสะท้านใดๆครับอาคีรอฟ
ต้องขอยอมรับว่าถึกดีจริงๆครับ
Nice shots going in. Well blocked by Buakaw. Good eyes.
เวลาที่เหลืออยู่ใกล้จะหมดแล้ว เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ วินาที
Good uppercut there from Buakaw. Nice left knee from
ครับดูเชิงกันอีกทีครับดู เชิงกันอีกทีบัวขาวถีบออกไปก่อนครับโอ้โหปล่อยหมัดหนึ่ง
him as well.
สองตามด้วยเตะซ้ายเข้าที่ลำตัว
Left kick.
บัวขาวถึงกับเซเลย ครับ
Tossing him up now, Jabba.
โอเคครับหมดยกครับ
Jabba's fighting well, isn't he?
Yeah, he is.
เอาละ ครับกำลังจะเข้าสู่ยกที่สอง
What he needs to do, kick combinations coming, fast combinations, up and down the body, work the body, work the head, work the leg.
ยกที่สองเริ่มต้นขึ้น แล้วครับ
Round two of this three three-minute round action here in Yokkao Extreme in Milan.
ผ่านมาในยกที่หนึ่งบัวขาวกับอา กิรอฟ
Jabba Askarov in the black and gold, Buakaw Por Pramuk in the black and
ยังสูสีกันอยู่
red. Left kick to start proceedings. Sharp.
เอาละครับอาคิรอฟเดินเกมแล้วครับเป็นฝ่ายบุกใส่โอ้โหลูกนี้โดนไป
โอ้ย โอ้ย
Very strong low kick there from
เต็มๆครับบัวขาว
บัวขาวเตะ
Buakaw.
เตะ
อากิรอฟล้มไปทันที รู้สึกว่าจะมีอะไรติดเท้าด้วยครับ
ป้ายโปรโมทหลุดออกมาเลยนะครับบัวขาวถีบครับบัวขาวเตะซ้ายยังดูเชิงกันอยู่ครับดอกเมื่อกี้น่าจะทำให้ได้คะแนน
Nice kick from Buakaw, sharp.
บัวขาวต่อยแยบแยบแยบครับหนึ่งสองเตะซ้ายไปอีกครับ เข้าลำตัว
Still trying though, isn't he, Jabba?
ครับ
Still.
ถีบไว้ครับถีบไว้ขอเวลานอกครับลูกนี้ถีบใต้กระจับนะ ครับ
He, he will be dangerous right to the last second of the last
ถือว่าฟาวล์นะครับ
Yeah.
round.
ต้องมีการแยกสักครู่นะครับเรามาดูเกมกันต่อครับ
A rice.
Always fighting with a smile on his face
ดู ท่าทางแล้ว
Yeah, a
these days, Buakaw.
อาคิรอฟ
rice, smart, yeah, a rice.
I've noticed that his last three or four fights, he seems to be really enjoying it again.
โกรธครับเดิน เกมใส่บัวขาว ไม่หยุดเลยครับ
Yeah, it's nice to see, isn't it?
บัวขาวเตะซ้ายถีบซ้ายอีกหนึ่งทีครับมาชุดของอาคีรอฟน่ากลัวเหลือเกินครับ
เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีกว่าๆแล้วนะครับ อากิรอฟยังเดินเข้าหาบัวขาวยังไม่หยุด
Misses that, needs to come back with his own left hook, Jabba.
หมัดนี้โดน อากิรอฟชกหมัดขวาเข้าใส่บัวขาวนะครับ
Good defence, hasn't he, Buakaw?
Yeah, very, very clever.
เอาครับกอดครับกอด
Look at the head movement.
กอด
Very clever.
กรรมการแยกก่อนครับ
Beautiful turn as well. It's class, isn't he?
การจับ แยกแล้วเตือนบัวขาวครับเริ่มครับ
Yeah, he is.
บัวขาวผลักออกไปก่อนนะครับ บัวขาวเตะซ้ายเข้า ลำตัวอีกแล้วครับ
You think he'd beat Yodsanklai
อาคิลอฟเดินหมัดชุดอย่างเดียวเลยครับ
same way?
I do. A
Yeah, I do.
อาวุธน่าจะมีแต่หมัดชุดหรือ
lot of people don't. I do.
I do. I think he would.
เปล่า
That's another one, isn't it?
บัวขาวเตะขวาครับลูก
Could happen.
นี้
I'd like to. But he's moving around and he's
แล้ว แทงเข่าเข้าที่หน้าอกครับ
whole
แทงเข่าเข้าที่หน้าอกอีกแล้ว ครับเข้า
skills of Muay
Very
เต็มๆครับดอก
Thai.
aggressive now, Buakaw
Yeah.
นี้
looking for the big knees.
อากิรอฟเริ่มออก อาการแล้วนะครับ
Look at Jabba's arm with that, that left kick and,
รู้สึกหอบ เอาจะล้มครับ
and wrapping around it all night.
รู้สึกว่าโดนเข่าของบัวขาว
But he'll still
เข้าไปหลายที
go for broke. Jabba Askarov.
โอ้เมื่อกี้
Big left, big.
Big left hook from him.
อาคิลอฟต่อยหมัดซ้ายเข้าเต็มหน้าบัวขาวเลยนะครับเมื่อกี้ มาดูเกมกันต่อครับ
Ten southpaw now.
โอ้บัวขาวเตะขวาเข้าที่ลำตัวต่อยขวา
Jabba.
เข้าที่ลำตัวอีกหนึ่งทีครับ
Nice body shot from Buakaw. I think that slowed Jabba down a little bit then.
แทงเข่า
On a knee, a long knee.
กอดไว้ก่อนครับกรรมการสั่ง
กรรมการต้องเข้า
Jabba will keep
แยก
มาห้าม
going now. He's a, he's a
เวลา เหลืออยู่
It is very tough.
tenacious.
ยี่สิบกว่าวินะครับ
Big overhand left by Jabba.
ครับบัวขาวถีบออกไปก่อนครับตอนนี้ เป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วครับตอนนี้พยายา ม
Combinations from him, losing the snap though now, isn't he?
ประคองเกมไว้ครับ
อา กิราฟออก
Yeah, the, the body kicks and the knees, they'll, they'll take it out here.
อาการมากเลยครับ หอบ
โดนเตะขวาอีกแล้วครับเตะขวาอาคิลอฟเริ่มเซครับ ตอนนี้อาคิลอฟเริ่มไม่ไหวนะครับเริ่ม กอด บัวขาวแล้วครับ
Great to watch, isn't he?
เวลายกที่สองครับยก
Yeah, very, very
So's Jabba.
หมดลงแล้วครับ
smart.
Round three of this
ยกที่สาม ครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
three three-minute round. Final fight here at Yokkao Extreme in Milan.
ดูอาการจากรอบที่แล้ว อาคิลอฟ
And it has been an absolute storm, hasn't it, Liam?
เหนื่อยครับ
Yeah, we've had some amazing fights.
Amazing.
แล้วโดนบัวขาวเข้าหลายทีครับ
I'm not sure why Jabba's gone to southpaw.
เริ่มแล้วครับยกที่สามอา
Maybe because he's hurt
Yeah, I think
คิลอฟยังเป็น
his left arm with that left kick.
he's, uh, I think he's hurt his arm, yeah.
ฝ่ายเดินเข้าหาบัวขาวยังไม่หยุด
The left kick, maybe.
เอาครับบัวขาวเตะขวาครับแทง เข่าขวาเข้าที่หน้าท้อง
Big shot there.
นะครับเราจะ
He's enjoying himself, Por Pramuk, isn't he?
เดินเกมกันต่อ ครับตอนนี้ ตอนนี้
He
He's got like a
ต่างคนต่างฝ่ายเดิน
look.
sly smile across his face, hasn't he?
เกมนะครับ เพราะเป็นยกสุดท้ายยกตัดสินแล้วนะครับ
Yeah, he is enjoying it in there.
Men- menacing smile.
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเดินเกมบัวขาวโดนต่อยเข้าที่ใบหน้า ครับบัวขาวยังดูเชิงครับ กอดไว้แล้วแทงเข่า
Hard kick from Buakaw.
บัวขาว ทีบเข้าไป
He just is so quick, isn't he?
เมื่อกี้ครับ
Puts it in perfect area, doesn't he?
แทง เข่าเข้าที่สี่ข้าง
Yeah, he, his, his shins must be getting like it with a baseball bat as well.
เอาละครับ
He's,
อากิลอฟบุกยังไม่หยุด
every time it's either across the ribs or right across the arm.
บัวขาวติด เชือกแล้วครับ
Still going for it though, Jabba. You've got to give the kid credit.
กรรมการต้องเข้ามาแยก
Handful, isn't he?
เวลาที่เหลืออยู่สองนาที บัวขาวเตะครับ
ครับ ครับบัวขาวเดินเกมต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วครับ เป็นฝ่ายทำ
Beautiful
Nice high kick there.
คะแนน
stepping kick, yeah.
นะครับ
Just slipping to the, moving his head to the side.
ครับรอเป้า รอเป้าแทงเข่าครับแล้วต่อยด้วย
You're right, Liam. He, he, he's, he's enjoying it again, isn't he?
หมัดขวา
Yeah. You can see all, that, that smile he's got on his face is not left the whole fight.
รอเป้าครับรอเป้า
No. Good shot from Jabba.
ตามไปเตะขวาหนึ่งทีเข้าที่ต้นคอครับ
Better one from Porpramuk coming back, but still.
กอดไว้กรรมการสั่ง แยกครับ
Askarov, the warrior, still piling on the pressure.
Big, big knee there.
เวลาที่เหลืออยู่เพียงแค่หนึ่งนาทีสิบวิกว่าๆอากิรอฟยังบุกใส่บัวขาว ดูเชิงกันอยู่ครับกอดครับบัวขาวกอด บัวขาวเริ่มมีอาการเหนื่อยครับ กรรมการต้องเข้ามาเตือน บัวขาวเตะขวา เข้าลำคอ
Lifting that leg up there, beautiful high kick.
ครับ อากิรอฟถึงกระเซ ยังสูสีกันอยู่ครับ
The corner screaming to Jabba saying he's tired, but
เอาครับเดิน
it
I, I,
เกมครับ
doesn't, it doesn't look,
I don't think he is tired.
บัวขาว ตอนนี้
it doesn't look tired to me.
No.
คะแนนยังห่างกัน ไม่มากครับ
Psychological games, though, isn't it?
ต้องเร่งแล้วครับ
บัวขาวต้องเป็นฝ่ายเดินด้วยนะครับตอนนี้
เหลืออีกเพียงแค่
บัวขาวแทงเข่าครับ
Big shot whistles.
Still throwing them big shots, Jabba.
เอาครับบัวขาวกอดไว้ ครับ
Very good chin though, hasn't he? Buakaw.
แทงเข่าอีกหนึ่งทีครับตอนนี้บัวขาว
It's got to happen, hasn't it?
เริ่มมีอาการหมดแรงกันครับ
Giorgio Petrosyan and, and, and Buakaw's got to happen.
พอ ทำแต้ม ได้ก็จะเริ่ม
It's got to happen again.
เข้าโผกอดทันที
It's a must, isn't it?
Yeah, everyone wants to see it.
เวลาใกล้จะหมดแล้ว นะครับเหลืออีกเพียงแค่สิบวินาที
It's got to.
โอ้คีรอฟ
อากิ รอฟบวกครับครับ
Again, Askarov comes in, piling forward. Full of credit for him. Heart of a lion.
โอเคครับหมดยกครับ
เรามาดูการประกาศผลระหว่าง
And the judges have reached a decision in favor of your winner
บัวขาวปอมุกกับ อีฮาบะอากิรอ ฟ
in the red corner.
ผล
Well, there you go. And you can't really argue with that, can you?
บัวขาว เป็นฝ่ายชนะครับ
Great performance by
สุดยอดครับจริงๆบัวขาว
Buakaw Porpramuk.
Yeah, we did. Um,
ตอนนี้ ครับบัวขาว
that left kick is, is
กำลัง ผูกธง
it's un almost unstoppable.
ชาติไทยที่หลังครับพร้อมเตรียมตัวรับถ้วยรางวัล
Yeah, definitely. But Liam, Liam, it's been a fantastic show, hasn't it? I'd like to thank Yokkao Extreme
เป็นความน่า
for letting me do this,
ชื่นชมของ
along with your good self.
คนไทยทั้งประเทศ จริงๆครับ
And we'll be seeing you very soon,
และไม่ทำให้คนไทยผิดหวัง
battling the best. I'd like to see you on Yokkao myself.
จริงๆแล้วกองเชียร์บัวขาวก็เยอะนะ
Yeah.
ชาวต่างชาติ
So that's it. Yeah, thanks for Yokkao for having me, me over.
เขาไม่
Yeah, it's been a pleasure working with Vinny.
เอาละครับวันนี้ ก็
Been a pleasure watching all these guys fight.
หมดหน้าที่ของเราสองคน แล้วนะครับผม
The best in the world we've watched tonight, battling it
นาย Nutdanai Kumthong
และ
Well, we'll be,
out.
ผมพัฒศักดิ์
and we'll be back very soon.
ภูชนะ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่
Yokkao Extreme.
โอกาสหน้าครับ
Various shows, Anthony Showtime Shorland,
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Morrison, thanks for, thanks for joining me. What a great show. Congratulations to Yokkao, Stefania and the team.